ปิ๊บ
ฉันหาไม่ถึงว่ามันแตก ที่จะขึ้น ขึ้น ขึ้นดอกใหญ่ไปเลย เนี่ย อย่างเงี้ย
นี่ เห็ดหนังว่ะ <laughs> นี่จ้ะ เห็ดหน้างัวเนาะ ดินแห้งคักหลายกะหม่นขึ้นมาบ่ได้ ขุดเอาคืออีปูนี่จ้ะ มันแตกมุยุอยู่ เห็ดหน้างัว สองอันพุ้นตัวนี้ แล้วเบิ่งนี่ แตกดีให้ เห็ดแล้ง